เขาเป็นสัตว์แต่เพียงภายนอก ภายในของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นเทวดาก็ได้ แล้วก็พวกที่มาเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยโดยส่วนใหญ่ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยมีกรรมเยอะแล้วอะเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตว่าถ้ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่พูดรู้ภาษากว่าปกติ อันเนี้ยให้สังเกตได้เลยว่าพวกนี้น่าจะมารับเศษกรรม บางทีเขามาเกิดจากเทวดาเลยก็มี อย่างเช่นเทวดาเขาหมดอายุ แล้วเขาเหลือเศษกรรมนิดหน่อยเนี่ยเขาก็ลงมาเกิดเป็นหมา พอลงมาเกิดเป็นหมาหมดหมดเศษกรรมแล้วเขาขึ้นไปเป็นเทวดาต่อ ก็มีหรือขึ้นไปสูงกว่านั้นก็ได้อย่างพวกสัตว์เลี้ยงที่อยู่ตามวัดแล้วได้ฟังพระสวดมนต์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกำลังมีความรู้บางทีรู้มากกว่าคนอีก ก็อย่างเช่นหนึ่งก็หาวัตถุมงคลอะไรเล็กๆน้อยๆมาให้เขาติดตัวไว้อย่างถ้าเกิดไปวัดบางทีก็จะเห็นว่ามีในคอก็จะมีตะกรุดที่หลวงพ่อทำให้เพราะบางทีมันซนแล้วไปกัดไก่ชาวบ้านชาวบ้านก็จะยิงเอาอะไรเงี้ยก็จะเกิดเหตุยิงไม่ออกคนก็จะวิ่งตามมาที่วัดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเลือกอะไรที่มันไม่มีรูปลักษณ์ของพระอย่างเช่นพวกตะกรุดผ้ายันที่มันม้วนๆได้แล้วเขาให้เขาห้อยอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยโอเคก็คือช่วย